ไว้เศนั่นจะเข้า,าสังเกยกทิ้งจ่อลงม,มาที่เมืองสังกษานั่นอยู่ยาว เมืองเวัขาเปลี่ยนปุงหน้าในรันจ้าเปลี่ยนปุงหน้าอันอุบเมืองเวดันจ้าในเย้าเขาเลยยินข่าวว่าเจ้าเปลี่ยนพระหัรตาพราะลาเปลี่ยนเจ้าว่าไหนสั่งไล่มาอุบตาจอมกันตั้งเสอเออกุ้วยกายย้อนสั่งแหล่เขามาถึงตี่ในเย้าเจ้าอ่ำย่อมไวเขาก็อันมีอาศักย์ใหญ่หรือ สั่ปลายอ่ำลูกขึ้นตอนห,าห้าเผากล้วยอ่ำกาสั่ปลายอ่ำแป้งเอาเผาขึ้นนางเนื้อปลาลังเปียงกันตั้งเจ้าหลาปุงหน้าในหลันซ้าเอ้ยในโลกในและในโลกต่างอันเฮายังอ่ำไปทบก็อันเฮากึงตาดีไว้ถูกลีลูกขึ้นตอนหา้าบถูกลีป้งมานางตีนางเฮาก็อันหู้หันตะลานำเสียเฮาเสียนตั้งอันเจ้าแกยงตื้อกำอยู่ย่ามมือเดียวในเฮาหันว่า เจ้าเปลี่ยนกวนอันอ่มีอายสาพรุงนาเอ้ยเฮาเปลี่ยนผู้อันอ่มีอายสากอบอายสาในกรรมกลุงนั้นเปลี่ยนห้างอายสาเสียวเสียงและอันตุ้มเตื้อตัวเฮาวางเปียดยาวก้วยกามใจอายสาอันเจ้าปองซื้อเจ้าเปลี่ยนกวนอันอ่มีอุกสาเจ้าเปลี่ยนกวนลาดย้าอําเฮ็ดจอมเจ้าเปลี่ยนกวนอันกอดผานหรือสีนั่น เขายังหันว่าเจ้าเปลยนกวนมีเสือหมอบียงจังแทงลูกวนปุงหน้าเอ้ยเขาเปลี่ยนผููอันอ่ำมีอุกษาอันห้องว่าพ่อกาอันมันเปลี่ยนไหวห่างอายสาเสียวสิงและอันไลตุ่มเตอปุ่งหน้าเอ้ยเขาเปลี่ยนก้นลาดเย้าอ่ำเฮ็ดจอมเปลี่ยนการอ่ำเฮ็ดโวตอ่ำเมือกเรื่องตังโซ่ ตั้งตัตั้งเสือเข้าเปลี่ยนภูกรัดผ่านอันอ่ำมีลองหลากา้ตาตตซาแลโมหาปุ่งหน้าเอ้ยเข้าเปลี่ยนภูมีเสือเปียงจังลองตูวเฮ็ดไห้โซบลาดไห้แลเะสะือว่นหายเข้าจานจังลองอากูสู่ลงตั้งมดก้อยก้าอ่ำใจภูมีเสือเปียงจังเหมืนอนหนังที่เจ,จ้าป่องเสือป้อนนัเจ้าก็เปลี่ยนภูเพียวร่าง เป็นผู้จุดเผาเปียดและเซายังเปลี่ยนผู้อันอ่าพุดอ่าเกิดแทงลูกก้อนปุ่งหน้าเอ้ยเฮาเปลี่ยนผู้ฮอตลาอันเพียวล่างหลาก้าตอซามอฮาและเพียวล่างกันอากุสูตั้งเสงเฮาเปลี่ยนผู้เผาจุดแปดลองตูเฮ็ดห้ยซพลาดห้และใส่วนให้ก็เปิดอเปลี่ยนลองอันถูกรีเผาจุดแปด เขาเป็นผู้อันอํมพุทธอํมเกิดย่อนแทบขาดแปดเงาหักกีเลสาตั้งมวดยาวเสื้อไหนเป็นตีป่องความเขายาวอําไล่เมือนหนังตีเ้าป่องเสอือดยแลปุ่งน้านนีหลันใจเจ้าเข้ามาถ่อมเอาตราเขาเสก่อนลา การส่งเจ,เ,จเจ้าเก่าออกกว่าดั้งนอกเสจีหาดั้งพิษปืนนั้นเป็ียนการเฮ็ดให้ตเจ้าเก่าไล่ทบดั้งตุกขาไว้การม้วนเมต็ตเจ้าเก่าแลกขึ้นด้วยใจเจ้าเก่านั้นเป็นมักกะนี่ล้อท่าซ้ำเป็นเส้นตั้งออกม้วนป่นหลอดไหล ทำมาตราอันนลาห่อปั่าข้านั้นลซี่ตั้งเปืองเลียงปันคาพููเซาแล้วเต๋่ยวได้กว่านะข้าเฮาย้อนปางเอาพระตาตาแลสังขาเป็นตีเปืองเกลีโตอโจอสุดปานแค้นต่อจเจ้าเ้าย่อมาเอาหวาดีเมืองในหลันจาสีห่อตราปัญนขยัดเอาก้นหวานก้นเมืองคาภูเซาสีกรม กติวัาเศรวนเมืองสาวัตถีอําพึงสังอาหิงสก้าเดพิษแมนปินจันตริยกามอันตีขามเมีเจ้าเก่าตายเป็นวดนักเฮดังมัโผเฮดังอิปานจนลงอังกุลิงมาล่าไหนมันอําไรคาเหยมเปินโดยเสอเปียงสังเฮดพิษแมนกว่าย้อนเพื่อยอยู่พิษ ยังจังเขาถึงตราเลยู h, ่เฮาตีซอยให้อังกูลิงมาล่าป uh, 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 uh. ้นออกลอดหลยในรองมือค um ่ายหลงแลลองดังอยู่พิษไหนเฮาจู่ตุ่มเลยนิ้วมือควนเกาปากเกาซิบเกาก้อเย้าขาควนแทงก้อเหลวก้อยกาเดินเลยนิ้วมือมาเตียมหนึ่งเหียงจำหนังสาราเฮาลาดมานันเย่า นั่นเดี๋ยวาหันไปอยู่ป้าเหลียวจะตตาเมื่อเจ้าขาดกำเนเยา ปีมาหลักไล่ะลาหันปาในอยู่ภายนาเฮาเดไปก <main street. S 2> ่อนลอยๆกไในเฮาลำากมมันมาดังหนึ oh. uh ่งเฮียงสมโพติมวดเย้าเฮ็ดสังเลมขึ้นลยสิฟองละโอ้เจ้ายาหันขึ้นก่อนขึ้นก่อนเจ้ายาฮันเฮาขึ้นยาว มีมาก้อยเอออําไปกึศรหาสอีสังถึงมาเป็ดแลมเจ้งไหนสุดีมาเจ้าตึกกยางตีนอยู่เห็ดสังเลยว่าเจ้ากึศเยา้าเกาก้อยเออกึศอยู่ทีไห,หไ,หไหนไหนเฮ็ดสังเลยสัมมาไปกึศละอังกูลิงมาล่าเอ้ยเฮากึศอันว่านั่นป่องว่าเ,าเขากึศรองคาแหมเตียเตียงเยงปิน้น ลองเฮ็ดอาเปดตั้งพิษนั่นก่อเฮาคืดเป็ดยาวลองไปเนื้อเส้นตั้งตู้เสลือกนั่นก่อเฮาคืดเป็ดยาวเมื่อสายก้อยเอออันอ่ำไปคืดลองคาแหมเตี้กเดียงเยงป๊กกินเปล้อนนั้นลองเฮ็ดอาเปดตั้งพิษนั่นก่อเมื่ออ่ำไปคืดลองตู้เสลือกตั้งเสียงนั่นก่อเมื่ออ่ำไปคืดในมือเมื่อนั้นตึกยิบแล้วอยู่เฮ็ดสังไลมาหลาดว่าเมื่อคืดเย้าในหลา ข้อความอันจะเขาัดมานั้นเปลี่ยนข้อความอันจินจังอันอ่ำไปต้อนยินมาตีไหลตัวสลาลงเขาก็ยังอ่ำต้อนยินอังกูลิงมาล่าเอ้ยกูซื้อกูลองเกิดขึ้นมาตัําไว้เสีซ้ำขึ้นลู่แล้วกว่าแล้วอันตีเมื่อยามยิบอยู่ต่อเหลีวยวในเมื่อวางลงยาวอากูสู่อันเลยตีไหลเฮ็ดมา ปอกคุกคนวนขึ้นกอตื้นเตีเฮ็ดให้ใจเก่าเศร้าวว้อมมองกู้สู่ตั้งลีอันไรเสียมว่าปอกคุกคนวนเมียนไหนตื้นเตีเห็ดให้ใจเฮาเสือสากัดเย็นเฮามอคัดใจเห็ดการกู้สูลุ่มลาศิลเมตตใจให้จินใสเจดจางอยู่ตาเสลา เดี่ยวในกว่านะคาตเปีฮาตีาย้อนอาบดูเขาทามในศาสนาแค้นตัเฮาภาพเอาเปลี่ยนลหาหันเฮ็ดลูกน้องตเปีสียกำขาเขาปั่นอาขวางให้เสบียนลหาหันอยู่มาแล้จอมเฮามือกว่าตีก้องสีตะวนปุ้นเสก่อนละ ึงนังบอกหนังนั้นพระเปยนเจ้าเฮาลาจับตั้งเป็นโยกาเวรนาแห่งปนตีนาแลเจ้าเฮาสั่งเขานิโรธาสมบัตเสนังยักตาลากว่าจังเฮใไ้ตั้งเป็นเจ้าเฮาข่อยอมลงมาเถียงตีคาลยหันตั้งเป็นพระเป็นเจ้าเฮาข่อยอมมาไหนเฮธไฮคาตะเปมีใจส o o เสรอมาเถียงอันลายหันพระเป็นเจ้าเฮามีอสักยินยาวกว่าเถียง เป็นตีปึงเฮาฮา,าลูกน่องและกวนเมืองตั้งหลายเจ้าอันันตาเอ้ยตัวเหลียวหน,นอายุอาสาเข้าเจ้ายัางเข้ามาในเปียดชิบเปียวตัวขันทาเฮาหนเท่าเกี่มาเหมือนเจ้งหนังลออเก่าอันลู่แล้วเสียไล่เอาเจือกมาเมมัดกุมใบนันยเอาเป็นตาใจการแทงโจข้านันก้อ่่ำใจตาข้าวยาว ไล่ปึงเอาแหงสมาธิภาวนาเสจั่งตอเต้สืบอยู่มาไล่หันต่อต้อเลวก้วยเจ้าก็เอาตัเจ้าเก่าเสเป็นตีปึงกว่ลลาลา่องอันเตปึงไล่ลีเลเสตัวเจ้าเก่าน,านั้นอัมมีสังยาว ปาวาราเจติเมืองกสัมผีสวานันตาซ่อมเจอหิมหอมปาวาราเจตีไหนเป็นตีกัดเย็นเจอลีเตยวเมียวพลาอันวานั้นป่อวายวาอยู่ซ่อมอิทธิปาชีเปิงกว่าซึงปอสัมมาเจ้านั่นใครให้อายุอาศักเย็นยาวถึงหนึ่งกับอํานันยาวเสียนั่นก็เตมีอาศักเย็นยาวไหลเหมือนหนังกลางเซอ พระเป็นเจ้าปัญีม่กสายไงายลาดเนเจ้าอนันตาเปอให้เจ้าอนันตาผิดบางมันเจ้าให้มีอาศักอยู่กว่าเทียงนั้นเดีเลยมีข้าวยามโคตราขดเอาสัตวาสืบสังสอนผีสังสัตกวนกว่าเทียงโจข้าวหนึ่งไหนกว่าอย่าเบก่ยเกลาเกตกว่าเงำเจอเจ้าอนันตาเปียดอย่าเปให้ป่องใจเน่อควาว่อันพระเป็นเจ้าลาดนั่น Ha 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 ha, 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 ha. พระเดิมเจ้าปันี้มีชายไงเดยมพูดสามกเอ่าเ้างำเจอเจ้าอนันตาว่าไรอ๋ออ๋อน๋าอ๋ออ๋ออัออ๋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 ออ็อน๋อ่๋ออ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 ๋อ จ้องต้องเลยหือเมื่อพ่องเจ้าลยเปลียนพระราเสนั่งอยู่แตงเงาต้นไม่ห่องพ่อที่นั่นเจ้าลาดว่าเมื่อเลยตีกวนเมืองตั้งหลายยังอ่ำไปเข้าถึงธรรมาตราเสียมกวนแหลคุณผีเขายังอ่ำไปไล่มาโข่พ่อไหนและศาสนาพวกท่ายังอ่ำไปไล่ปืนเพกวางไก่กว่าถึงกูวันกูเมืองเย้าเมื่อซึ่งนั้นเตอ่ำไปเอานิกปาน ต่อเดี๋ยวนี้เจ้าก็เลยเตรียมทนหนังกลางเจเยาวเอานิกป่านเชวันเหมือนในกําเดียวละจังหลววไปโฮตลาปันพีสังสั์คนเอาลองตั้งหยาบมันอยู่เฮ็ดสังมานา่าเลยเจ้าอย่าไปขีดใจคำเจอให้ไรลองตั้งทุกข่้าอยู่ลนะนับเดีเยวในกว่าแทางสามเลินเท้าเตี๋ยวนิกป่านยาว ยังให้เจ้าต้องความเชื่าใจลี่าฮ่ล พระเป็นเจ้าข้าเฮ็ดสังเระอยู่ลีลีนางยินเบื้องก่อสั่นไว้ขึ้นมากขลาเจ้าข้าอ,อันตาเอ้ยลองอันตีเฮ็ดให้แผ่นดินไว้นั้นมีอยู่แปดเปลิงหนึ่งลมห้าวเฮียง 2. ผู้ปรมีใหญ่เกิด 3. ามพระเป็นเจ้าลูกดีเหนือเมืองผีเสล่วงมาติสันเทสี่พระเป็นเจ้าเกิดห พระเปียนเจ้าหูหันตรา 6. พระเปียนเจ้าหอตราธรรมมาจักญาติลาโหตี 7. พระเปียนเจ้าปล่อยอายุสังขารา 8. พระเปียนเจ้าเอานิกปานตอนเรยวในเข้าหลปวงอายุสังขารายาวเตียวในกว่าแทงสามเลนเข้าเตียวเอานิกปานายาวกอบเจ้างไหนแลนังลีนเมืองจังสัญยาว อย้อนปางเอาพลาเฮาสืบมีอายุอาศักอยู่กับแทงกับหนึ่งเสกรมปืดเดลัยเคียดเอาผีสังและสัตวะเขาตั้งเสียงเสกรมผิดปางเอาพลาเป็นเส้า,ามีอายุอาศักอยู่กับแทงกับหนึ่งเสกัมย้อนให้พลาเป็นเส้ามีอายุอาศักอยู่กับแทงกับหนึ่งเสกัมอันนันตอ้ยเปลี่ยนสังแลจึงมาผิดปางเขาเป็นสามปลอกหล้า พระเป็นเจ้าาลาดว่าพระอันอยู่จอมอิทธิปาตั้งสี่พอสำใครมีอายุอาศักย์เย็นยาวถึงหนึ่งกับอํำนันยาวเสียนั่นก็ตึ้นเตเฮ็ดไหลคดตะป,ปีเฮาสั่งไลผิษปางเ้าาเป็นสามปอกเขาอันันตาเอ้ยตีป่นมานั้นเฮาไรปันนีมีายงายเป็นสิบหกปอกเหมือนหนังตีเมืงเราจะเกี่ยวสิบปอก ตีเมืองเวสาลีแทงหกปอกปอกกำสิบหกนหนเข้าลายลาดอ่อนตั้งตีเตปลอยอายุสังขาลาตีปาวาล่าเจตีมือไกลในกุ้วยปอเจ้าผิดปังในตีไหลตีหนึ่งเข้าก่อเตห้ามไว้สองปอกกล้วยแลในปอกกำสามนั้นเข้าเจ้าตีห้าบไว้ก้วยกาตัวเหลียวนเข้าห้าบขอผิดปังขุนสงปล่อยอายุสังขาร่ายาว อันไรตีเก่าพาลาไรปล่อยแปดยาวคายยาววางยาวุ่นแปดยาวสัมเตะให้เข้าขืนความขึ้นเป็นรองอ่